สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวหนังสือคู่มือไพ่วงจรชีวิต ไพ่ปฏิจจสมุปบาท เนื้อหาบทที่สาม ไพ่ใบที่สิบเอ็ด ชาติ ทุกการปรุงแต่งของจิตย่อมนำไปสู่การเกิด ไม่ว่าจะเป็นการเกิดทางกาย จิต หรือบทบาทในสังคม ไพ่จักระใบที่สิบเอ็ด จะพาเราไปเห็นว่า ชาติ คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนของวัฏฏกรรม และเป็นประตูสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เมื่อจิตได้สร้างภพขึ้นมาแล้ว สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือชาติ การเกิด การปรากฏของสิ่งใหม่ทั้งในร่างกาย ความรู้สึกตัวตน และบทบาททางสังคม ชาติจึงเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเริ่มต้นจากภายในจิต เลข สิบเอ็ด ในทางจิตวิญญาณคือการบังเกิดใหม่ ผลแห่งเหตุที่สมบูรณ์ และการเริ่มต้นรอบใหม่ในวัฏจักร ชาติจึงไม่ใช่เพียงการคลอดออกมา แต่คือการเกิดขึ้นของอัตตาใหม่ ทุกครั้งที่มีอวิชชา ตัณหา และอุปาทาน หากเรารู้เท่าทันและดับชาติได้ จิตจะกลับคืนสู่ความว่าง อิสระจากการปรุงแต่งว่าเราเป็นใคร คราวนี้เรามาฟังเนื้อหาในหนังสือคู่มือฉบับเต็ม บทที่สาม ไพ่ใบที่สิบเอ็ด ชาติ การเกิดขึ้นของตัวตน การเป็นบางสิ่งบางอย่างในโลกและในใจ ไพ่ใบที่สิบเอ็ด ชาติ การเกิด ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการปรุงแต่งของจิตในภพ และเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของวัฏกรรมในปฏิจจสมุปบาท ที่สะท้อนให้เห็นว่า ทุกการปรุงแต่งย่อมนำไปสู่การเกิด หนึ่ง ชื่อปัจจัย ชาติ ความหมายโดยตรง ชาติหมายถึงการเกิด ทั้งในความหมายรูปธรรม การเกิดทางกาย และนามธรรม คือการเกิดของความรู้สึก ตัวตน ความเชื่อ อย่างเป็นต้น การเกิดในธรรมะมีสามระดับ ชาติทางกาย การเกิดของร่างกาย ชาติทางจิต คือการเกิดความเป็นเรา เช่น เราเป็นผู้เสียสละ หรือเราเป็นคนขี้แพ้ ชาติทางสังคม คือการเกิดบทบาท เช่น การเป็นพ่อแม่ นักบวช นักสู้ เป็นต้น จุดแข็ง เป็นไพ่ที่สื่อถึงความเปลี่ยนแปลงและผลลัพธ์ของการปรุงแต่งอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับใช้สอนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนมาจากภายในจิต จุดอ่อน ถ้าเข้าใจผิด อาจนำไปสู่การโทษตนเองว่า ชีวิตนี้เกิดเพราะกรรมเก่า โดยไม่เห็นทางออก ต้องเน้นว่า ชาติเป็นผลของกรรม แต่การรู้เท่าทันชาติ เท่ากับการเริ่มเปลี่ยนกรรม สอง ความหมายเลข สิบเอ็ด ด้านจิตวิญญาณธรรมะ สิบเอ็ด เท่ากับการเกิดขึ้นใหม่ การบังเกิดแห่งผลจากการสั่งสม สะท้อนผลแห่งเหตุที่สมบูรณ์ จิตที่สะสมอุปทานและภพจะก่อให้เกิดภพใหม่ การเกิดนี้อาจเป็นทางรูปธรรม ชาตินี้ หรือจิตวิญญาณ เช่น ความรู้สึกตัวตน ความกลัว ความหลงใหม่ๆ ด้านธรรมะ การเกิดไม่ใช่แค่การคลอดออกมา แต่คือการปรากฏของอัตตาใหม่ทุกครั้งที่มีอวิชชา ตัณหา และอุปทาน หากเรารู้เท่าทันและดับชาติได้ จิตจะกลับคืนสู่ความว่าง อิสระจากการปรุงแต่งว่าเราเป็นใคร สาม องค์ประกอบของภาพและลักษณะภาพ กลางภาพ เด็กทารก หรือแสงที่กำลังโผล่ออกมาจากรอยแยกของจักรวาล พื้นหลัง วงล้อธรรมจักร หรือกลีบบัวกำลังผลิบาน สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ แสง ส่องจากเบื้องบนลงมายังทารกในท่านอน หรือแสงจากหัวใจ สัญลักษณ์ ลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ หรือสายกรรมโยงจากภพก่อน สีหลัก สีทองอ่อน ชมพู ม่วงจาง สื่อถึงความหวัง การเริ่มใหม่ และชะตาที่ถูกกำหนด สี่ ฝ่ายเกิดชาติ ฝ่ายดับชาติ ฝ่ายก่อเกิดชาติ การยึดมั่นในอัตตา ความคิดว่าเราต้องเป็นแบบนี้ ความเชื่อว่าสิ่งนี้คือเรา การสั่งสมภพและอุปทาน ฝ่ายดับคลี่คลายชาติ การเห็นว่าไม่มีตัวตนถาวร การปล่อยวางความคาดหวังในความเป็น การรู้ว่ารูปนามทั้งหมดเป็นเพียงการปรุงแต่ง การตัดกระแสแห่งกรรมผ่านสติและปัญญา ห้า สรุปไพ่ใบนี้ ชาติ ไพ่ชาติแสดงให้เห็นถึงผลของวงจรแห่งกรรมที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ ความปรารถนาต่างๆ เมื่อไม่ดับก็ย่อมเกิด จิตเกิดใหม่ได้ทุกขณะ ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่า เราคือ ก็เกิดแล้ว ชาติในธรรมะ คือการประกาศตัวตนที่ทำให้ต้องรับผลต่อเนื่องไม่รู้จบ การดับชาติจึงไม่ใช่การดับชีวิต แต่คือการวางตัวตน และกลับสู่ธรรมชาติเดิมอันไร้ชื่อ คราวนี้เรามาทดลองเปิดไพ่เล่นเกมกัน เปิดไพ่ใบที่ สิบเอ็ด ชาติ ตั้งคำถามกับตัวเองมาหนึ่งข้อ ตัวอย่าง ตอนนี้ฉันมีบ้าน ฉันมีรถ ฉันทำงานตำแหน่งหัวหน้า ฉันบวช ฉันฟังธรรม ทำไมฉันจึงสนใจและมีสิ่งเหล่านี้ หรือตั้งคำถามอะไรก็ได้ หลังจากนั้น หายใจเข้าลึกยาวช้าๆ และหายใจออกลึกยาวช้าๆ ตาเนื้อมองไปที่ไพ่ไพ่ ตาในมองไปที่ความรู้สึกตัว ความรู้เนื้อรู้ตัว มองไปทั่วกาย สติระลึกรู้ภายในกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ให้สงบนิ่ง หนึ่งถึงสาม นาที ขณะที่จิตสงบนิ่ง ตาเนื้อยังคงมองไปที่ไพ่ ตาในมองไปที่อาการจิต อาการเวทนา มองไปที่ความคิดตัวเอง ให้มองแบบสังเกตกว้าง ขณะที่ตาเนื้อมองภาพในไพ่ มีสติรู้สังเกตความคิด ตอนนี้จิตเป็นอย่างไร ขณะที่ตาเนื้อมองไพ่ อารมณ์ความรู้สึกเป็นอย่างไร ทบทวนคำถามที่ตั้งไว้อีกครั้ง ตอนนี้จิตตอบสนองต่อคำถามอย่างไร ความคิดที่พุ่งออกมาตอบสอบอะไร ให้เฝ้าสังเกตการตอบสนองของจิต ทวนคำถามอีกครั้ง และสังเกตความคิด สังขารและเวทนาความรู้สึก หากจิตวางเฉยสงบนิ่งไม่ตอบสนองใดๆ นั่นหมายความว่าฝ่ายดับทำงาน แต่หากจิตคิดปรุงแต่งและหาเหตุผลเพราะอะไร จิตคิดเสร็จและคิดเรื่องใหม่หาคำตอบ สังเกตการคิดในแต่ละขณะ ความคิดเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับลง คือการสร้างชาติไปหนึ่งเรื่อง ฉะนั้น จิตเราเข้าไปรับรู้ความคิด จะเห็นว่าความคิดเกิดขึ้นและดับลงตลอดเวลา อยู่ภายในกฎไตรลักษณ์ การสร้างชาติคือเรื่องราวตอบสนอง หาวิธีหรือแสดงความคิดใดๆในหนึ่งขณะ จิตคิดปรุงแต่งตลอดเวลาในหนึ่งวัน เป็นร้อยเป็นพันเรื่อง นั่นหมายถึงเราสร้างภพและสร้างชาติในจิตใจตนเองตลอดเวลา กลับมาที่การตั้งคำคำถาม ทดลองอีกครั้ง และหากมีความคิดปรุงอีก และอยู่กับเรื่องราวนั้นนานกว่า สิบเจ็ด วินาที คือภพ และหากเปลี่ยนเรื่องที่คิดเป็นเรื่องอื่น ความคิดเดิมจบลง ชาติดับลงสำเร็จที่จิตไปแล้วหนึ่งขณะ จิตคิดต่อเนื่องไม่ปล่อยวาง คิดต่อเนื่องหลายๆเรื่องราว จิตกำลังสร้างหลายภพชาติ สรุป หากจิตคิดไม่หยุด ให้กลับมาที่สติและรู้สึกตัว สังเกตอาการความคิด เริ่มดับลงด้วยสติปัจจุบัน ทดลองทำซ้ำ ตั้งคำถาม และหายใจแบบเดิม ตาเนื้อมองไพ่ไพ่ ตาในมองไปที่ความรู้สึก สังเกตกิริยาอาการจิตและเวทนา หวังว่าเกมนี้จะทำให้เพื่อนๆมองเห็นอุปทานที่ยึดมั่นถือมั่น เห็นการเกิดและดับของอุปทาน ครั้งหน้าจะมาต่อไพ่จักระที่ สิบสอง ชรา มรณะ วาระสุดท้ายแห่งร่างกาย และสัญญาณของวัฏฏะที่ยังไม่สิ้น ไพ่ใบที่ สิบสอง ชรา มรณะ ซึ่งเป็นปลายทางของวัฏฏะสงสาร และเป็นผลสืบเนื่องจากการเกิดคือชาติ ที่ไม่อาจหลีกหนีได้หากยังมีการปรุงแต่งอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบคลิปค่ะ